คุยท่านเนวินคุยทุกวันอยู่แล้ว
กับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
โทร มี มีอะไรก็คุยกันทุกวันเรื่อง รถแข่งเรื่องบอลเรื่องอะไรก็คุยคุยไปเรื่อยเรื่องคาสิโนจริงๆมันก็ ไม่ใช่เป็นเรื่อง ที่จะใช้คำว่าคาสิโนอ่ะ พอใช้คำว่าคาสิโน คนก็ตกใจ นะครับแต่ว่า พระราชบัญญัติหรือกฎหมายเนี่ยชื่อพระราชบัญญัติ สถาน บันเทิงครบวงจรนะครับถ้าเรามองไปในเรื่องของการ เสริมสร้างเศรษฐกิจครับการจ้าง คนให้มีงานทำการหมุนเวียนของเม็ดเงินการลงทุนเนี่ย มันก็จะลดความกังวลของพี่น้องประชาชนไปได้มากแล้วก็รายละเอียดต่างๆในเรื่องของการป้องกัน การ หมกมุ่นกับการพนัน หรือว่าการป้องกันให้ คนทั่วไปได้เข้ามานะครับมันมีรายละเอียดอยู่ในนั้นอยู่นะครับก็ เดี๋ยวค่อย เมื่อมันถึงเวลาอันควรก็คงจะต้องไปหารือกันต่อไปครับ